สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม โอ้ย ยุ่ง <coughs> ยุ่งหลายค่ะ คุณผู้ชมหน้าหนาว อากาศเย็นแล้วค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าก็ยังเปิดพัดลมอยู่ในบ้านนะคะ ข้างนอกรู้สึกว่าเย็นสบายๆค่ะ คุณผู้ชมมาถึงกับขนาดหนาวแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะ เป็นแนวทางของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ คุณผู้ชม ของเซียนหนองหานนะคะ ที่จะลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะ เซียนหนองหาน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของหนุ่มภูพาน เอ้ย เป็นของแม่สาวอุดรค่ะ เลขอันนั้นมาแล้วเด้อค่ะ คุณผู้ชม เลขดับไหมคะ ดับมาไม่มาจริง ถ้ายังไม่ได้ดูอย่าไปเพิ่งไปซื้อสลากกินแบ่งค่ะ คุณผู้ชม ดับไม่มาเลยรอเบิงของแม่สาวอุดรก่อนนะคะ จินตนาจะลงให้เบิงค่ะ เดี๋ยวจะลงให้คุณผู้ชมเบิง เบิ่งแล้วกะถ้าสิซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อหวังรางวัลที่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมกะเบิ่งก่อนนะคะ คุณผู้ชมว่าบนจะมาไหมนะคะ ล่างจะมาไหม ตัวใดบ่มาบนบ่มาล่างจังซี่ล่ะค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งซะก่อนนะคะเนาะของแม่สาวอุดรเพราะว่าของเพิ่นตั้งแต่จินตนาได้ของเพิ่นมาตั้งแต่เดือน 8 เดือนแล้วค่ะ คุณผู้ชมตั้งแต่จินตนาเฮ็ดช่อง YouTube มานี่ หาแนวทางมาให้คุณผู้ชมเบิ่งเนี่ยค่ะของแม่สาวอุดรยังบ่ทันได้พลาดจักอันอยู่ไหมคะทุกงวด ไม่มาก็คือไม่มาทุกงวดเลยค่ะ คุณผู้ชม บนบ่มาตัวนี้เด้อล่างบ่มาตัวนี้เด้อจังซี่นะก็บ่มาอีหลีไหมคะดับเอาอยู่ไหมคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผู้มีงบหน่อยหรือว่าประหยัดทุนหรือว่าจะบ่ประหยัดอย่างเดียวเนาะค่ะ เพื่อความมั่นใจเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งของแม่สาวอุดรค่ะเอ้ยแม่สาวอันของแม่สาวอุดรค่ะ คุณผู้ชมก็เบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะ ว่าเพิ่นมาจริงบ่จังซี่แหมค่ะสิบ่มาจริงบ่จังซี่นะไปย้อนเบิ่งประวัติก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมย้อนหลังไปเบิ่งทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ เจ๊แดงนะคะ ที่ให้แนวทางของแม่สาวอุดรมาวางทางช่องจินตนา Channel นะคะ เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยอย่างเดียวค่ะ ที่แม่สาวอุดรให้มาเนาะค่ะเนาะ จินตนาขอขอบพระคุณแม่สาวอุดรหลายๆค่ะ บ่ทันได้เห็นตัวจริงเพิ่นอยู่ค่ะคุณผู้ชม ปีใหม่นี่อยากหมานอยากปัง พอได้ค่าน้ำมันไปหาเพิ่นก็ไคอยู่เด้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ไปนั่งเว้าไปคุยกับเพิ่นจั่งซี้แหม ก็บ่ได้ไกลปานใดนะคะ อุดรธานีเขตรอยต่อของอันสกลนครแหมค่ะ ก็บ่ไกลกันจักปานใดเด้ค่ะ คันตั้งใจไป ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเนาะค่ะ ใจสั่งมาต้องไปให้ถึงนะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าแนวทางทุกๆแนวทางค่ะ มาจากการคำนวณล้วนๆเลยนะคะ จินตนาจะลงรัฐบาลไทย หลังจากของเซียนหนองหานเสร็จแล้วก็ลงของแม่สาวอุดรนะคะ ของแม่สาวอุดรแล้วก็เป็นของหนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชม ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวลงไว้ค่ะ ลงไว้เลยจะได้บ่อัง แล้วก็บ่ได้กังวลเนาะค่ะคุณผู้ชม เมื่อฮอดโค้งสุดท้ายก็จั่งค่อยมาลงอีก ให้เป็นเบิ่งเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เพราะว่าทุกงวดจินตนามีแต่ชะล่าใจว่า โอ้ พักก่อน เมื่อยมาแล้วเนาะค่ะ รอให้แต่ละมื้อก็ลาวพัฒนานะคะ แล้วก็นั่งเขียนขีดเขียนอยู่ค่ะคุณผู้ชม บ่มีเวลานั่งหายใจทิ้งค่ะ ก็เลยว่า เอ้า พอรัฐบาลไทยออกแล้วบ่ต้องเร่งว่าซั่นค่ะ เหลือแต่ลาวพัฒนาก็เร่งแต่ลาวพัฒนาทุกมื้อทุกมื้อว่าซั่น บัดทีนี้พอรัฐบาลไทยมาแทนที่จะสลับกัน จินตนาก็พลาดโอกาสค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเลยถ่าเบิ่ง เลยบ่เบิ่งแบบว่าต่อเนื่องเนาะค่ะ จินตนาขอโทษหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมที่บางครั้งค่ะที่สะเพร่าหรือว่าช้าค่ะ รัฐบาลไทยค่ะ วันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะ รัฐบาลไทยของเซียนหนองหานค่ะ เซียนหนองหานให้มางวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้ 8 และ 7 จับคู่ใส่กันกับตัววินค่ะคุณผู้ชม ตัววินมีแค่ 3 ตัวค่ะ เข้า 843 ตรงๆนะคะคุณผู้ชม เข้าบน เข้าไปที่บนนะคะ แล้วก็จับคู่ให้บ่เข้าค่ะ มีแค่ 84 บ่มี 3 นำหลังเนาะ ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ค่ะ วันที่ 1 เอ้ย วันที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะ มาปังต่ออีกค่ะ เซียนหนองหานให้มาวิ่ง 2 กับ 1 เห็นปะคะ ไปชนกันกับปู่ 07 ค่ะคุณผู้ชม 2 กับ 1 แล้วก็ยังมีอาจารย์ต้อยอีกเด้อค่ะคุณผู้ชม ที่ 2 กับ 1 มาชนกัน 2 กับ 1 เพิ่นว่ามาแน่ว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชมเห็นบ่ค่ะ ตัวน้อยๆ นี่ค่ะ มาแน่ว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้นะคะ พอทุ่มกะทุ่มว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม คันบ่ชอบกะผ่านนะคะ เพิ่นว่านะคะ 2 กับ 1 เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็จับมา 2 กับ 1 มาจับใส่กับวิน 6 7 8 0 3 ค่ะ 6 7 8 0 3 ตัวเด่นมี 26 27 28 แล้วก็มีตัวรอง 16 17 18 ค่ะ คุณผู้ชม 2 กับ 1 เป็นตัวเด่นค่ะ เป็นตัววิ่ง เพิ่นจับคู่ให้ใส่กับ 6 กับ 7 กับ 8 6 7 8 เป็นตัวจับคู่ใส่ 0 กับ 3 ไม่มีมานะคะ คุณผู้ชม จับวินอยู่ในนี้ก็ได้ค่ะ เป็นหลักร้อยหลักอะไรไป เพราะว่าเพิ่นเข้าบนนะคะ ที่ผ่านมาก็เข้าบนทุกงวดค่ะ แล้วก็ตัวเน้นของเพิ่นค่ะ 27 กับ 28 จินตนาดอกจันให้ค่ะ คุณผู้ชมนี่ ดอกจันให้มี 27 แล้วก็ 18 เพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าของอาจารย์ต้อยก็มี 28 ของปู่ 07 ก็มี 28 เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้ 82 เนาะ แต่ของเซียนหนองหานให้ 28 นะคะ สามตัวค่ะ ชุดสามตัวมีสามชุดด้วยกันค่ะ มี 172 272 แล้วก็ 727 ค่ะ เอา งวดนี้ขอให้หมานให้ปังเนาะ งวดที่ผ่านมาปังแล้ว งวดนี้ปังอีกค่ะ คุณผู้ชม อย่าลืมเบิ่งตัววินค่ะ ตัวจับคู่ให้ ถ้าไม่ชอบคุณผู้ชมดูจับวินเอานะคะ ขอบพระคุณค่ะ เซียนหนองหานที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ เอาค่ะ ดูงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 16 พฤศจิกายนเนาะค่ะ งวดก่อนพุ้นเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้มาตัววินค่ะ คุณผู้ชม เข้าทั้ง 21 แล้วก็ตัววินกัน 38 ค่ะ 21 38 แต่เพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า อยู่นำตัววินเด้อค่ะ คุณผู้ชม อยู่ที่ตัววินด้วยค่ะ เอา งวดนี้ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดีหมานๆ ปังๆ ไปกับเซียนหนองหานนะคะ แนวทางเซียนหนองหานที่ให้มาเป็นแนวทาง ขอให้แนวทางนี้จงให้ความสุข ให้ความสุขกับคุณผู้ชมหลายๆ แล้วก็ให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ